ไม่ว่าเราจะสอบอะไรนะ ในตำแหน่งไหนอะ ที่เขาเปิด ตำแหน่งนั้นก็คือเป้าที่อยู่ตรงกลางเลย คุณจะยิงยังไงให้มันเข้าเป้า คุณก็ต้องมีความ มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เล็งฝึกซ้อมบ่อยๆ ใช่ไหม เราถึงจะสามารถที่จะยิงได้เข้าเป้า และมีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆ แน่นอนว่าถ้าเราเนี่ย ไม่ชัดเจน ไม่ตั้งใจ ตั้งเป้าหมายแล้วก็เล็งมันให้มันตรง แล้วก็ยิงให้มันถูก เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้เข้าไป มันก็ไม่สำเร็จ เพราะว่าไอ้เป้าหมายตัวเนี้ยมันคือตำแหน่งที่ทุกคนก็อยากมุ่งที่จะเข้าไปอ่ะ นะถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราลังเลหรือเราไม่ตั้งใจหรือเราไม่ได้แบบโฟกัสที่เป้านั้นจริงๆอ่ะ มันก็จะทำให้คนอื่น ซึ่งเขาก็เล็งเป้านั้นเหมือนกัน มาเบียดคุณออกจากข้างหน้าที่กำลังจะยิง หรือเขาอาจจะยิงจากด้านข้างคุณ ด้านหลังคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันสามารถที่จะเข้าเป้าได้มากกว่าเรา ไม่ว่าเราจะยืนอยู่ตรงไหน การยืน ยิงเป้าเหมือนกับการที่แต่ละคนอ่ะมันยืนอยู่คนละจุด คนละที่ คนละตำแหน่ง ยืนในจุดของความรู้ที่แตกต่างกัน บนพื้นฐานของความรู้ที่แตกต่างกัน ในตำแหน่งในสายงานที่แตกต่างหลากหลายจากสภาพแวดล้อมของแต่ละที่ที่ต่างคนก็ต่างมุ่งมาแข่งกัน นั่นคือการยืนแต่ละจุดที่ไม่เหมือนกัน ซึ่งบางคน เขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องยืนใกล้มากเกินไป เขาอาจจะยืนห่างมาหน่อย แต่เขาก็ยิงเข้าเป้า หรือบางคนเขาบอกว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องยืนตรง เพราะเขารู้ว่าสายตาเขาอาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะ สายตาเขาอาจจะเอียง เขาอาจจะยืนทางซ้าย อาจจะยืนทางขวา แต่ว่าเขาสามารถที่จะยิงเข้าเป้า นั่นหมายความว่า เขารู้ตัวว่าเขามีความรู้หรือว่ามีศักยภาพอยู่ในระดับไหน อยู่ในระดับที่ว่าเขาต้องยืนระยะนี้ ระยะใกล้ ระยะไกล หรือ ขยับซ้ายหน่อย หรือขวาหน่อย เขาถึงจะยิงได้เข้าเป้า กับคนคนหนึ่ง ที่ ยืนตรงเป้าเลย เล็งไว้มานานแล้ว แต่ไม่ขยันฝึกซ้อม ไม่มีความ ประมาณว่าตัวเองอะถนัด หรือว่าควรจะยืนตรงไหนดี มันก็ยืนใกล้แค่ไหน จะยืนตรงแค่ไหน มันก็ไม่สามารถที่จะยิงเข้าเป้าได้